สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMEENa1656 อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวมีนาจะพาทุกคนมากินหอยกันนะคะ กินอาหารทะเลที่ร้านป้ายาหอยสดนะคะ สุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ
ป้ายอยู่นู่นค่ะ
ป้ายอยู่นู่นค่ะ แต่ไม่เห็น
แต่ไม่เห็นเพราะว่าไฟมันส่องนะคะ
ไฟส่องสว่างมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมีนาจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ
แต่ตอนเนี้ย
ที่นี่เนี่ย <coughs> พอดีว่าไกด์ของเรานะคะ ได้บอกมาว่าเป็นร้านอาหารทะเลนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของหอยนะคะ
แล้วก็สด
ใช่หอยที่สดสะอาดนะคะ แล้วก็อร่อย มีทั้งหอยเล็กหอยใหญ่ เออใช่แล้ว <laughs> ก็ใช่ไงเนาะ
ใช่หอยทุกชนิดอ่ะ
มี ใช่หอยเล็กหอยใหญ่หอยทุกชนิดนะคะหอย
หอยกลาง
โอ้กลางๆก็มี <laughs> นะคะ ประมาณนั้นมีนาก็จะมาชิมปกติพี่มดกินหอยไหม
กินแต่มันต้องสุกนะ
อ๋อ ก็คือต้องปรุงสุก
ใช่
งั้นก็พี่ก็จะต้องพลาดในเรื่องของหอยนางรมที่เป็นอะไรนะ เป็น
ดิบ
signature นะคะของ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
สุราษฎร์เดี๋ยวน้องชิมเองเนาะเดี๋ยวน้องชิมแทนนะคะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวพี่มดก็
โอเค
ลองชิมอะไรที่ทำสุกแล้วดีกว่า
พี่เห็นปลาเผาไง
ใช่ เมื่อกี้ก็คือข้าง
มานะหอยแต่กินปลาเผา
หน้าเรานี่แหละ คือไม่หรอกพี่อันนี้เขามีทุกอย่าง
อ๋อ
ก็คือเป็นแบบ ของแบบทะเลน่ะ มีทุกอย่างเลย ทั้งหอยทั้งมีนาอยากกินปูดองอ่ะ แต่วันนี้ไม่รู้จะมีไหมนะคะ
อืม
ไปเราลองไปดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าอะไรนะ ก็คือต้องไปแบบเหมือนเป็นตลาดอะ
อ๋อ
เหมือนเป็นตลาดนะคะ แบบว่า
ไปเลือกเอาเอง
มาเลือกเอาเองเหมือนเรามาซื้อแบบกุ้งหอยปูปลาเลยค่ะ
แล้วก็เขาจะโชว์แกะหอยให้ด้วยใช่ไหม
เขาก็จะ ใช่เขาก็จะทำให้เราเลยประมาณนั้นนะคะ ก็ใครอยากกินอะไรแบบไหนก็ไปเลือกเอานะคะ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ส่วนใครที่แบบมาสุราษฎร์ครั้งแรกเหมือนเราแบบอยากจะไปกินอาหารทะเลสดๆ
ใช่เราก็ยังงงๆค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนนะคะก็มาที่
ก็ ป้ายา
ป้าหอยสด
<laughs> ป้าหอยสด
ไม่ใช่
ป้ายา
ป้ายาหอยสดนะคะ
ป้ายาหอยสดค่ะ ไม่ใช่ป้าหอยสดยา โอ้ยเนาะก็ประมาณนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มาร้านที่แบบว่าเป็นแนว เลือกนะคะ แล้วก็ทำสดๆเลยเนี่ย ก็ตรงนี้แหละนะคะ อยู่แถวๆนี้แหละนะคะ อธิบายไม่ถูกหรอก เนี่ยทุกคนอยู่หน้าโลตัสนะคะ นี่หน้าโลตัสสุราษฎร์นะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกมีนะก็มาไม่ถูกหรอก
อันนี้โลตัสเหรอ
ใช่โลตัสเขาเปลี่ยนไอ้นี่ไง ป้ายมันก็เลยแบบไม่เหมือนเดิม
เอาเหรอ
เดี๋ยวถ่ายป้ายให้ดูนะคะ
เออจริงด้วย
มีเบอร์โทรด้วย ไปแล้วพี่มดไปแล้วนี่นะคะ ป้ายาหอยสดนะคะ สุราษฎร์ธานีเบอร์ตามนี้เลยนะคะ มาไรดู
เป็นเด็กเสิร์ฟค่ะ
นี่ใครคะเนี่ย
เป็นเด็กเสิร์ฟมาสั่งน้ำแข็งค่ะ
อ๋อ โอ
วันนี้เราจะมาขายน้ำแข็งค่ะ
้ ตักน้ำแข็งอยู่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่นั่ง นะคะที่นั่งก่อน นี่ค่ะเขาก็มีคนดังนะคะมาทานที่นี่เยอะแยะเลยค่ะนี่คนนี้คนเสียงดัง <laughs>
ดับไฟ
นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือป้ายยานะคะเนี่ย
เดี๋ยวเป็น
น่าจะใช่ บรรยากาศ นะคะ ดีนะคะที่นี่ไม่มีเสียงเพลง หรือว่ามีเขายังไม่เปิดหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวไม่นานจะพาทุกคนมาดูนะคะหน้าร้านนะคะว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนั่นแหละปลาเผานี่ค่ะก็พิกัดอยู่หน้าโลตัสนะคะ โลตัสนี่เอง
ป้ายาหอยสดนะคะไม่ใช่ป้าหอยสด
<laughs> เมื่อกี้นี่หลุดออกมาได้อย่างไรนะคะป้าหอยสด <laughs> โอ้ไม่น่าไม่แย่งพูด
กลัวมีนาแย่งพูด กลัวแย่งพูดก็เลยพูดก่อน
อ๋อก็เลยกลายเป็น
เลยมาแบบก่อน
<laughs> เปลี่ยนชื่อร้านพร้อมเลยนะคะ
เขามีปลาเผาด้วย
ใช่โอ้นี่ไงที่พี่มดบอกว่ามีปลาเผาด้วย
ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้ปลาน่ากินมากเลยเธอ
ปลาน่าจะสดด้วยเนาะ
แล้ว อยากกินนะคะเดี๋ยว
แล้วมีกุ้งเผาด้วย
มีทุกอย่าง นี่ สิ่งที่สำคัญก็คือ
หอยนางรม
อันนี้แหละนะคะที่เราอันนี้คือเปลือก
หอยเหรอคะ
เขาแกะไปแล้วใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเขาแกะเนี่ยพี่เขาจะเอาฝาเดียวไง
โอ้หอยแครงใหญ่มาก
อีกฝาหนึ่ง ใช่อีกฝาหนึ่งเขาก็จะทิ้งอีกฝาหนึ่งเขาก็เอาใส่จานไปให้
อ๋อ
พวกเรากินนั่นเองนะคะโห อยากไปจับเหมือนกันนะเนี่ยพี่
จริงเหรอ
อยากไปอ่ะอยากไปหา
อยากไปอ่ะ เขาไปยังไงอ่ะ
เขาหากันที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราถามไกด์ดู
เขาหาในทะเลแน่ๆเลย
เนาะ เราอยากไปหาจริงๆนะ อ้าว
ฮะ
พูดจริงนะเนี่ย
จริงโอ้ยนี่เขา
เดี๋ยวเราถามไกด์ว่า
มีขวาน
ใช่ใช่
ด้วยนะเขาเอาไว้แกะ
เดี๋ยวอันนี้เขายังไม่แก่นะคะอันนี้หอยแครง อันนี้หอยแครงค่ะใหญ่มากพี่ลองจับดูดิ จับมาตัวหนึ่งแบบแม่เอามือพี่ เทียบให้ดูก็พอแล้ว <laughs> ใหญ่มาก อันนี้นี่ นะคะไปลวกก่อนอร่อยนี่หอยอะไรอะ แมงภู่ กุ้ง อันนี้กุ้งก่อน
กุ้งก็ตัวใหญ่ค่ะ
โอ้ยอยากกินอ่ะ
อยากกินกุ้งเผา
กุ้งเผาแล้วนี่ปลาหมึกนะคะมีทุกอย่างจริงๆอันนั้นหอยหวาน
เฮ้ยหอยลายก็อร่อยนะ หอยลาย
หอยลายก็มา
เราสึกคิดว่าหอยเชอรี่
ไม่ใช่นะคะแล้วก็ที่นี่
ไม่ใช่หอยเชอรี่หอยทากที่บ้านเราอะหน้าตาคล้ายๆเนี่ย
นั่นหอยหวานนั่นนะคะเขาก็จะลวกแบบนั้นนะคะโอ้โห
น่ากินอ่ะ
น่ากินมากนี่แมงดาพี่เคยกินแมงดาปะ
ดู ไม่เคยกินอ่ะเห็นหน้าตาแมงดาแล้ว
<laughs> อันนั้นไม่ใช่
เนี่ยเห็นหน้าตาแมงดานี่ไง
อันนั้นไม่ใช่พี่ อันเนี้ยแมงดาของจริงนะคะ
หน้าตาเหมือนอะไรรู้ไหม
เหมือนเต่า
ไม่เหมือนหมวกกันน็อกทหารอ่ะ
แหม คิดถึงทหารหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเหมือนหมวกกันน็อกทหารอ่ะ
แค่สีมันเหมือน
มันไม่ใช่แค่สีมันเหมือนจริงๆอ่ะถ้าเอามาโคตรใส่หัว
ก็ได้นะเอาไหมล่ะสักตัวเอาไปครอบ
ได้อยู่นะ ไม่เอาอ่ะ
นี่ ปู อยากกินแบบปูม้าแบบปูม้าดองอ๋อนี่ไง
นี่ไงปูดองนี่ไง นี่ไงปูดอง
อันนี้โดนแน่นะคะปูดองนี่เดี๋ยวมีนาโดนแน่นอนมีอันนี้กั้งหรือเปล่า
โดนไปคนเดียวนะหนู
กั้งไข่โอ้ยมีไข่ด้วยน่ากินมาก
พี่ไม่กินนะ
ปูดองโอ้ยน่ากินมากทุกคนนี่แหละนะคะก็ เลือกกันหน้าร้านแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยว เขาก็จะทำให้นะคะแล้วก็
อ๋อน้ำพริกไก่ทอด
เอาไปแล้วก็เอาไปทานข้างหลังนะคะ ไป
โอ้เขาทอดสดๆอ่ะ
<laughs> ไม่อร่อยให้กินฟรีนะคะทุกคนนี่
ฮะ
ไข่แมงดา
อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าเราจะสั่งหรือเปล่าแต่ว่ามันอร่อยนะมันอ่ะอร่อยมากเลย
อ๋อมันไม่เหม็นเหรอ
ใช่ ไม่เหม็นเลยค่ะอร่อย เนี่ยยำแบบใส่มะม่วงด้วยอร่อย นะเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะคะว่าที่โต๊ะเนี่ยเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ
เขา
เนี่ยกุ้งอย่างเงี้ยกุ้งแม่น้ำมีไข่มีไข่ที่หัววะ <laughs> ไม่ใช่มีขี้ที่หัว ไปค่ะไปดูกลับไปที่นั่งดีกว่าว่าที่โต๊ะเนี่ยเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ อยากกินไข่แมงดาอ่ะพี่มด ไม่เคยกินหรอ
ไม่เคย
มีนะกินครั้งเดียวแล้วมีนะก็ชอบเลยแต่บ้านเราไม่มีเนาะ
มันไม่น่าจะมี <laughs> มีแต่แมงดาอย่างอื่นนะคะ
ไม่มีอ่ะ <laughs> ด่าใครหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ด่า
<laughs> ไปค่ะกลับไปที่นั่งทานนะคะก็จะอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ จอดรถก็เนี่ยค่ะข้างหลังตรงนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือน้องเขานะคะเป็นเด็กเสิร์ฟ
จะเสิร์ฟมาใหม่
มาใหม่วันนี้เลยสดๆร้อนๆรับอะไรก็ได้ค่ะ
<laughs> รับเป็นอะไรดีคะ
ที่น้องคิดว่าอร่อย
น้ำโค้กไปก่อน
<laughs> ว่าไม่เอาค่ะ เดี๋ยวอ้วน น่ารักจังเลย
เสียซ่ามาก
<laughs> รอก่อนนะคะ สวัสดีใดๆนั้นก็มีแมวนะคะมาทักทายเราด้วยแหละ ไอ้ต้นไม้ <laughs> และนะคะตรงนี้ก็คือ หอยทั้งหลายนะคะที่ทำการสั่งมาแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะวันนี้น่าเสียดายนะคะหอยนางรมเนี่ยก็คือไซส์ใหญ่หมดนะคะก็เลยได้ไซส์เล็กๆมาแต่หอยสดแน่นอนนะคะแล้วก็นี่ตามคำเรียกร้องของตัวเองนะคะก็คือยำไข่แมงดานะคะเขาเรียกว่ายำหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่ค่ะ โหยน่ากินมากเลยน้ำลายไหลเลยเห็นไข่แมงดานี่พี่มดจะได้ชิมแล้ว
นี่เขามารอ
น้องเห็นมันแล้วนี่แล้วก็สิ่งที่อุ้ย
ไข่แมงดามันรสชาติเป็นไงอะ
เดี๋ยวพี่จะได้ชิมแน่นอน
มันสุกหรือยัง
ไม่รู้นะคะ
อืม
แต่นี่อันนี้นี่สำคัญแล้วก็อยากกินมากนะคะอยู่แม่ฮ่องสอนหากินไม่ได้เลย ปูไข่ดองนะคะ
ไข่ปรุงดอง
แล้วก็ <laughs> อันนี้ของโปรดพี่มด
ใช่
แล้วก็โอ้แล้วก็ตักข้าวมาด้วยนะคะ
มาถึง จะให้น้องกินด้วย
ไม่เป็นไรพี่กินด้วยกันก็ได้
มาถึงสุราษฎร์ต้องกินปีกไก่นะ
ใช่ใช่ จริงๆเราต้องไปหาดใหญ่ด้วยแล้วมั้งเลย
<laughs> ปีกไก่หาดใหญ่
<laughs> เนาะ ใช่ไปกินไก่ทอดหาดใหญ่เลยนี่นะคะอันนี้ก็หอยอะไรนะเนี่ยหอยหวานกับ
หน้าสองไม่มีนะคะเนี่ย หอยไหลหอยไหลแล้วหอยหวาน
<laughs> เหรอ หอยชักตีนนะคะ
อ๋อ
อันไหนเป็นหอยชักตีนอันไหนเป็นหอยหวาน
อันนี้หอยชัดจริง
อันนี้หอยหวานใช่ไหมคะมีเปลือกเอ้ยมีขาเอ้ย
นี่หอยชัดจริงเป็นอย่างนี้ นี่เห็นตีนมาไหม
อ๋อที่ตีนโผล่ออกมานะคะก็คือหอยชักตีน
ใช่
แล้วมีนาชอบเปลือกมันนะพี่เปลือกมันเหมือนหอยสังเลยอะ
มันเหมือนหอยสันอ่ะ
เฮ้
เฮ้ยแสดงว่าความคิดตรงกันอยู่
ย ไปชิมดีกว่าไม่ไหวแล้วน้ำลายไหล เริ่มเลย โอ้โหแทนที่ <laughs> คิดว่าจะชิมแมงดาก่อน อันนี้นี่มันสุกหรือยังคะเนี่ย
สุกแล้ว
สุกแล้วนะคะ
เอาต้องเผาก่อนให้สุกแล้วถึงจะเอามายำเผาเสร็จแกะแล้วเอาไข่ออกไปยำข้างนอกแล้วมาใส่กระดองครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็คือสุกแล้วนะคะพี่มดทานได้นะคะพี่มดลองเลย พี่
หอย
ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยเหรอ
ไข่แมงดา แซ่บๆบ้านเราไม่มีนะเนี่ยแมงดาเนี่ย พี่มดอย่าพูดนะ <laughs> พี่มดจะบอกว่ามีแต่แมงดาอย่างอื่น หืม
ปีกไก่อร่อย
หืม อืม มันจะมันๆหอมๆคล้ายๆกลิ่นมันคล้ายๆปูอ่ะ นะว่า แต่มันจะมันๆหนึบๆอร่อย เปรี้ยวๆ อืม แสดงว่าพี่ไม่ชอบอาหารทะเล
ชอบกุ้ง
อืม เอากุ้งเหรอ
กุ้ง
เราไม่ได้สั่งกุ้งเหรอเมื่อกี้ อืมอร่อย นี่ค่ะ มาสุราษฎร์นะคะ อย่าลืม แต่วันนี้เสียดายนะคะเหลือแต่หอยเล็กหอยใหญ่หมดแล้ว น่ากินมาก อันนี้ก็ ใส่ทุกอย่าง แค่ก่อนเหรอคะ อ๋อวิธีนะคะก็คือ แซะให้มันหลุดก่อน
ไม่จะไปกระเด็นใส่หน้าใคร
แตะ <laughs> นี่หลุดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ ซีฟู้ด
เห็นมีน้ำจิ้มก็อยากจิ้ม
อันนี้ค่ะ อะไรเนี่ยพริกเผา ค่ะ แล้วก็มี โอ้ยอันนี้ สุก ขาดไม่ได้นะคะก็คือหอมเจียว มาค่ะ คำเดียว ต้องกินแบบนี้นะ <laughs> จะหก อืม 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 หวานมาก
เนี่ยอร่อย
อืม
แต่อร่อย
ทำไมไม่กินดิบนะคะ
ซื้อหอยก็ได้
อร่อยมาก
หอยสุกแล้ว
อยากได้สัก50 ตัว กินให้อ้วกไปเลย
หอยอร่อย
สด หวานมากค่ะ เลยกุด และนะคะมาใกล้ๆเลยนะคะทุกคน แล้วคนนี้เขาก็ไม่สนใจเลยนะคะเขาก็จะกินแต่ปีกไก่ของเขา เต็มใจนำเสนอมากทุกคนดูความเยิ้ม เราจะมาที่ของโปรดของเราแล้วนะคะก็คือ กิน ส่วนไหนของเขาดี กินเปลือกเอากินเปลือกก่อนไหม เอาพริกออก อันนี้กินกับข้าวอร่อยนะเนี่ยแบบเนี้ยเดี๋ยวนาจะทำให้ดู นี่ ใส่ข้าวลงไป ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้ อยากจะบ้าตาย นี่ค่ะ อันนี้พี่กินไหมหอยอันเนี้ยอ๋อไม่ใช่
ไม่กิน
<laughs> อันนี้ไม่ใช่หอยใส่นี่เข้าไปหน่อย
ปูดองก็ไม่กิน
ดีเลยไม่มีใครแย่งกิน
ทำสบาย
<laughs>
ไม่มีใครแย่งปีกไก่ด้วย
ได้ปีกไก่หนึ่งอันนี้จบเลย นะคะ ปูไข่ดอง อือหือ เว้ยพี่อร่อยมาก นุ่มละลายในปาก หอม ซื้อกลับบ้านได้ไหมเนี่ย <laughs>
เน่าก่อนไหม
อืม
ไม่เน่าก็ไม่ถึงอ่ะ กินหมดก่อน
กินหมดก่อนนะคะ ซื้อไปแล้วกินเลย โอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ ไม่มีความคาว แซ่บอีหลีแต่แซ่บอีหลีแต๊ะค่ะ คนที่ไหนเนี่ย
คนทุกที่
<laughs> ที่ไหนมาเนี่ย นะคะต้องขูดมาให้หมดนะคะ มันจะมีมันๆแบบอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลย
กินหอย
ไหนพี่ลองกินหอยโชว์บ้างดิ
นี
พี่จะกินแต่ไก่ไม่ได้
่ หอยชนตีนค่ะ หอยอะไรนะ หอยอะไรนะ
ไหนลอง
อืม
อร่อย ได้อยู่นะพี่ หอย
อร่อย
หอยนี่ วิธีนะคะ <laughs> สอน ก็คืออย่างนี้ใช่ไหม เข้าไปในข้างใต้แล้วก็คว้านมันนะคะ คว้านมัน ก็เสียบ ดึงออกมา
ตกใจทำไม
<laughs> หอยยังไม่ตาย แล้วก็เขย่าอย่างนี้นะคะ นี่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  เซียนก็คือจะไม่ขาดนะคะ แต่ไม่เซียนก็คือขาด เนี่ย เราต้องม้วนตามความรู้สึก นั่น ไม่ขาด เก่งเกินไปแล้ว แล้วก็ไปจิ้ม จึ้งดึง แซ่บๆ อร่อย แต่ตอนนี้คือปีกไก่หมดจานแล้วค่ะ
อืม
<laughs> แต่มันอร่อยจริงแหละเนี่ย หอมมากเลย
กินไหม
กินค่ะ เอาไว้ก่อน ตอนนี้ของโปรดมีนาเต็มโต๊ะ
อ๋อ ของโปรดพี่มีหนึ่งอัน
ของโปรดพี่มดมี1อันนะคะ เดี๋ยวรอไปหาดใหญ่ โอ้ยนี่ชอบมากเลยอ่ะ กินให้ดูอีกคำหนึ่ง
นี่
ใช่
หอยอะไรอะ
เนี่ยเขาต้องกินแบบนี้ อร่อยมากเลยพี่ ความดันขึ้นแน่เลยวันเนี้ย ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ แล้วก็จะมีหอยอันนี้นะคะ หอยชักตีนนี่ เขย่าเขย่า
ออกมาเอา
ขาหลุด นี่ ได้แล้วค่ะ เก่งมากเลยนี่
ชนตัวเองก็ได้
พี่มด กินหอยเยอะๆนะคะ เพราะน้องจะกินคนเดียวไม่ได้นะคะ สวรรค์ ย้ายมาอยู่ภาคใต้ได้ไหม
ได้
อืม
โอ้นี่
คืออันนี้หอยอะไร
หอยหอยหอยลายอ่ะหอยหวานอ่ะ
หอยลาย
มันลายลายเหมือนนะหอยทากอ่ะ
อืม ใช่รสชาติเหมือนหอยทากเลยโอ้ไม่ใช่ เราเคยกินเหรอ
ใช่
<laughs> พี่ต้องเล่นดิพี่ต้องแก้มุกดิแบบเออแบบ
อ๋อเคยกิน
เออ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่พี่ต้องแบบว่าเคยกินเหรออย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ <laughs> ไม่ทันละไม่ต้องเล่นมุก มุกไม่หา พาเพื่อนเครียด <laughs> คนก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยช่วงค่ำ เดี๋ยวเวลาปิดเวลาเปิดเดี๋ยวถามอีกทีนึง ไม่รู้เปิดกี่โมง
ถามใคร
ถามพี่
อ๋อ
ปิด3 ทุ่ม อืม
อ่าก็ว่ายังติดปากอยู่เลยแมงดาเนี่ย
อ๋อพี่ไม่ชอบจริงๆเหรอนี่
ไม่ชอบจริงๆมันกลิ่นเหมือนข้าวเน่าอ่ะ
ปีกไก่ อืม เสียแมงดาหมดเลย
<laughs>
อือหือแต่ไก่เขาก็แซ่บเหมือนกันนะนี่
อืม อร่อยใช่ไหมล่ะ
ไก่ก็คือขายอยู่ข้างๆนี่แหละนะคะ อือหือ ไม่อ้วนได้ไง เนี่ยค่ะ หอยอะไรนะหอยแครงค่ะนี่ หอยแครงหรือหอยคลางนั่นเอง <laughs> จริงเหรอ
ไม่มากอยู่ดี
อันนี้เนี่ยก็คือมีประโยชน์นะคะหอยแครงอ่ะใครที่เลือดน้อย <laughs> กินเข้าไปนะคะเลือดจะได้เยอะๆกินทีละตัวมัน
ไม่เหมือน
ไม่สะใจนะจริงๆแล้วมันต้องกินทีละแบบ6 ตัว ครับ หืม แต่ตอนเนี้ยที่มินาชอบที่สุดนะคะก็คือ ปูดอง อร่อยมากหวานมากแล้วก็อันนี้ พี่มดก็คือตั้งหน้าตั้งตากินไก่อย่างเดียวเลย เขาก็มีกุ้งนะ มีกุ้ง มีปลาเผานะคะใครที่ไม่กินหอยกินอะไรเงี้ย
อืม
กินให้ดูอีกตัวหนึ่งดิเอ้ยหลุดหลุดหลุด
เข้าไปดูในนี้อ่ะ
เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเนี่ย ไม่รู้นะ ตามมือ จริงๆอันนี้กินตามก็ได้นะถ้าเกิดแบบล้นปาก หืม แต่ได้พี่มดไม่กินหอยนางรม
ไม่กินสักอย่าง กินแต่หอยนี่หอยหวาน
อืม อืม อืมแต่ก่อนน้องไม่กินเลยนะ
เหรอ
แต่พอลองกินทีนึงอะ ติดใจเลย
ไม่อยากลอง
เลิกไม่ได้เลย กลัวติดใจเนาะ
หน้าตาก็ไม่น่าลองละ
หอยน่ารักมาก อร่อยมาก ไปแล้ว เดี๋ยว ที่วันนี้นะคะก็ พามาสุราษฎร์นะคะ แล้วก็พามาชมมาชิ
ไก่ทอด
ม ไก่ทอดนะคะอ๋อไม่ใช่ ร้านหอยนะคะร้านอาหารทะเลแหละไม่ใช่แค่หอยคือมีทุกอย่างแมงดาแมงเดอเนี่ย มาได้ใครมาเที่ยวก็คืออย่าลืมนะคะมาชิมได้เลย ไม่ผิดหวังถ้าใครที่ชอบอาหารทะเลนะคะแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ชอบเหมือนพี่มดอย่างเงี้ย ก็มาได้อยู่ดี
มันมีหลายอย่างค่ะ
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ไม่ใช่ปีกไก่ทอด
ใช่
มีต้มไหม
ไม่รู้นะมีนาก็ไม่ได้เห็นเมนูเลยเมื่อกี้ไปเลือกแล้วก็สั่งนะคะ โอเคค่ะ เรา มาให้คะแนนดีกว่า มีนาให้คะแนน
ปีกไก่ทอด
โอเคพี่อะ ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะคะพี่มดนี่ก็คือปีกไก่ทอดอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะของมีนาชอบ ปูดอง ปูไข่ดองใครมาต้องชิมนะคะ หวานมากแล้วก็ อันเนี้ย หอยนางรมสดจริง อร่อยมากๆอย่างอื่นก็ปกตินะคะ ก็ถือว่าสดอร่อย แต่ราคานี่ไม่รู้นะคะทุกคนมาดูเอาเองเนาะ คลิปนี้ก็ ไปก่อนนะคะมีนายังอยู่สุราษฎร์อีกหลายวันนะคะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ พรุ่งนี้เรามีไปเที่ยวนะ
แต่ไม่บอกอ่ะ
แต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะไปเที่ยวไหนรอชม EP ถัดไปนะคะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปกินต่อไงไม่ใช่อะไรหรอกรีบลาแล้วจะได้ไปกินต่อ แบบ
หอย
ไหนพี่แกะหอยให้สักตัว
นี่
นี่หอยหรืออะไรนี่
หอยนั่นแหละ
อันนี้หอยหวานนะคะ
นี่ ไม่เอา
พี่มดเก่งมากไม่ต้องใช้ อุปกรณ์ อร่อยเกินไปแล้ว นี่ สุดท้ายแล้วนะคะเราก็ต้องมีกุ้งนะคะขาดไม่ได้เลยแล้วตัวใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนดู เท่าแขนเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นและคนนี้นะคะ เมื่อกี้กินแค่ปีกไก่ไง ตอนนี้ก็เลยต้องจัดกุ้งด้วยนะคะ ใหญ่มาก มันหัวอร่อยมากเลยนะพี่ เนี่ย
มันหัว
มันที่หัวกุ้งอะ
นี่ตัวเนี้ยอร่อย
เนี่ย ลองกินให้ดูหน่อย
ชอบกินไหม
หน้านี่สดชื่นมากเลยตอนนี้ มันต้องกินอย่างนั้นแหละ
อืม
<laughs> ใหญ่มาก
กินตรงนี้ค่ะตรงนู้น
อยากกินแต่หัว
หัวมาอร่อยเนาะ
เนอะ หัวมันมาก อือหือ ละลายเลยอ่ะ กินยั่วๆใครดูกลางคืนนี่แบบ นอนไม่หลับละ อืม
ตอนเริ่มอิ่มแล้วอ่ะ
<laughs>
หนังตาเริ่มย่อนละ
อิ่มแล้วไง โอ้ร้อนๆเลยค่ะ ดูหัวเบลเลอร์เลยอ่ะแม่เจ้าเอ้ย
หัว กุ้ง
ตอนนี้ไหลลงไปถึงขามีนาแล้วค่ะ
อะไรไหน
ความ หนวดกุ้งสิ
จะกินเหรอ
เอาแล้วก็แหกแบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็ดึงแบบนี้
ดึง
แง ดูความมันค่ะ ดู สุดยอดเลยอ่ะ อืม กินจนเวียนหัว
กินจนขี้หัวออก
<laughs> อืม ยังไม่จบ <laughs> จะไปแล้วก็ยังไม่อยากไป ขออีกตัวหนึ่งนะคะ กินหัวก็ต้องกินตัวด้วยนะ
นาที
สงสารตัวมัน อะไรนะ กินอาหารทะเลไปยาวไปยาวไป
ไป
นี่
กินอิ่มนอนหลับพี่ก็สบายใจ
<laughs>